สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ พระมารอแล้ว
ไม่เอาอย่าเล่นเดี๋ยวขึ้นไม่จ่าย ยายไปไหน อย่าเล่นเดี๋ยวทิพย์เอา เอาเอา เอาเอา
ไหน เอากับยายใส่ก็ได้ลูก
เอา เร็ว
นี่
แม่ กู เออ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
โอ้โห โอ้โห ยาย ยายโดนรุมแล้ว ยายโดนรุมแล้ว สุดสาครน้อยกับลาบูบู อาลาบูบู <laughs> อ่าผ่านไปแล้วนะครับ อ่าวันนี้โอ้เมื่อวานพี่น้อง <coughs> พระพิรุณท่านเมตตาลงมาโปรยปลาย ในช่วง บ่ายๆพี่น้องพอประมาณสี่สิบกว่านาที เกือบเกือบชั่วโมงว่าได้โปรยปลายนะฮะแล้วก็ มาตอนเย็นอีกละลอกหนึ่ง ก็ยังผลทำให้ พี่น้อง หญ้าทั้งหลายเขียวชุ่มนะฮะ ข้าวเขียวก็จีอยู่แล้วนะฮะข้าวเขียวก็จีอยู่แล้วแต่ว่า <coughs> ฝนพรำ ไม่ตกหนักมากนะฮะแต่ก็ตก ตกพอเปียกแหละ ตกพอได้น้ำประมาณ สองสาม องค์มังกรนะฮะ องค์มังกรก็ ถ้าว่าไปตรงนี้กับตรงนู้นห่างจากนี้ไปประมาณสองกิโล ฝนตกเฉียง จากทางนี้ไปพี่น้อง จากตะวันตกเฉียงเหนือไปทางแถบเนี้ย ไปทางนานู่นนะฮะบ้าน ลูกฟานกับบ้านตะเสก ตกหนักนะฮะตกหนักเพราะว่าตอนที่ตกผมก็อยู่ที่ท้องนา มาที่บ้านก็ตกตามพำพำพำอยู่นะฮะคิดว่าแต่ที่นี่ตกหนักแต่ที่นี่ก็ตกแต่พอ พอได้น้ำนะฮะพอได้น้ำสำหรับคนที่หว่านปุ๋ยใส่ ใส่นา นาก็ ข้าวกำลังฟื้นนะฮะแต่ว่า น้ำที่จะขังในนา ยังไม่มีพอนะฮะยังไม่มีพอที่จะนะ ข้าวในนา แต่ก็ ทำให้โลกของเราเขียวสดชื่น สรรพสัตว์ก็เริงร่าแหวกว่ายบินไปมานะครับ สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้พี่น้องได้ดูได้ชมอย่าลืมมาร่วมโมทนาสาธุ บุญใส่บาตรด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ